บทสวดแห่งชัยชนะของพระพุทธเจ้าภาหุงมหาการคาถาโบราณที่เคยสวดโดยสมเด็จพระเนเรศวรก่อนออกรบฟังให้จบแล้วชีวิตจะเปลี่ยนททท่าาาานนธธรรมมมยยยังยังงพพุชคคละาาาโาาเเส พาหุงสาสามพินิมมิตาสาวุธันตังครีมิคลงังอุทิตโครสเสนามารังธานาทิธัรมวิทินาชิตตวาโมเนนโทตังเตชะสาภวตุเตชยมังขลานิมาราติเรกามพิโยจิตาสาปารติน โครัมปานาละวะกรรม,มะคามธาท,ะทะยาขังขันตีสุทันตวิทินาชิตาวาโมเนโทตันเตชาสา,าวตุเตชยมังขาลานินาลาคิริงคาชาวรังอธิมาตภูตังทาวกิจากรมะเนีวสุธารุนันตัง มตตพุเสกเวทินาชิตตวามุเนนโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานิอุเขตตคากรรมติหาทถสุุธารุนันตังทาวันติโยชนะปธรรมคุลิมาละวันตังเอทีพิสังคาตมโนชิตตวามุเนโทต ตันเตชะสาภวตุเต ชยัมังคลานิกาตวานกาธรมุทรังเอวะคาพินิยาจินจายทัวทวจะนังชนะกายยามาเชสันเตนโสมาวิตินาชิตตวามูเนทวตันเตชาสาภาวตุเตชัยมังคลานิสัจังวิหายมติสัจจะก้า วาทเกตุงวาทาพิโรปิตามนานังอติอันทะพูตังปัญญาปเทเยปัชลิตตชิตตาวาโมนินโทตันเตชะสาภา,าวะตุเตชายามังคาลานินันโทะปานันทะพุทธคังวิพุทธังมาเหเทิง,ทงปุตเตนะเทระพุทธะเคณธรรมะ ปยันโตอีทุป,ปเทสาเวทินาเชตตวามุเนนโทตันเตชาสาภาวะตุเตชยังมังพลานิทุคาหเทิติพุชเคนสุธาทะหาทาัตถงพรมัง วิสวดธิชุติเมธิภกาพิธานังญานาคาเทนาวิตินาชิตตวาโมเนโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยามังคะลาอัตคาทายโยวาจโนทินาทินเนสารเตมตันทีหิตวานันี เกาวิวิธาเนจุปาทวานิโมคังสุขางอธิขเมยานโรสปัญโย